ดู ดู ตัดยังไม่เสร็จเลยรั้วนะคะพี่น้องจ๋า ฝนมันมาไล่ ฝนมันมาไล่ พี่น้อง ตกแฮงอยู่เด้ ถ่ายเราไม่ได้แอบถ่ายในนี่ค่ะพี่น้องจ๋า ฝนตกแรงพี่น้องจ๋า ตกแรงอีหลี ก่อนที่จะตกก็ลมมาก่อนนะคะ ลมนะคะ ลม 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 เริ่มจางหน่อยนึงละ ก็ตัดไม่ได้แล้ว เพราะมันเปียกแล้วไง รั้วน่ะ มันตัดไม่ได้แล้ว มันเปียกแล้ว ก็ต้องรอให้มันแห้งอาทิตย์หน้านู่นแหละพี่น้องจ๋า ต้องรอให้อาทิตย์หน้ามันถึงจะแห้ง ไม่ใช่อาทิตย์หน้ามันก็เป็นวันหยุดไง ถ้าไม่ใช่วันหยุดก็ไม่มีเวลามาตัดมันเนาะพี่น้องจ๋า พูด พูด วันนี้มันไม่มีชายคาเหมือนบ้านเราไง มันก็เลยไม่เห็นน้ำลงชายคาเนาะ เพราะว่ามันเป็นท่อเนาะ พี่น้องจ๋า ทำงานหมดแล้ว ฝนมาไล่ก่อนพี่น้องจ๋า ฝนตก ฝนตกจ้า ตอนนี้ฝนตกเด้อ เบิ่งแน่ล่ะ ยังบ่ทันได้เก็บได้กวาดเลย ยังบ่ทันได้แล้ว ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็บ่ทันได้แล้วเด้พี่น้องจ๋า อีกฝั่งข้างนอกอีก ฝั่งข้างนอกอีกก็ต้องไปตัดอีกเด้พี่น้องจ๋า เอาแต่ฮอดแค่นี่ฝนมาไล่ <laughs> เฮ้ย คักหลาย คักหลาย ฝนตก ทั้งฝนทั้งลมพี่น้องจ๋า เฮ้ย เนี่ยล่ะ คุณอะ ยังว่าได้เก็บได้กวาดดูพี่น้อง ฝนไล่ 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 ตัดฮั้วบ่ทันได้แล้วพี่น้อง ข้างนอกก็ยังอีกหลาย ส่วนทางพุ้นก็ยัง พี่น้องจ๋า ส่วนทางพุ้นก็ยังบ่ทันได้ตัดอยู่พุ้น เห็นบ่พุ้น ข้างหน้าก็ยังบ่ทันได้ตัดเด้อพี่น้องจ๋า ข้างหน้าบ้านเนาะ ข้างหน้า โอ้ มากันนี่ก็ฝนตกเด้อพี่น้องเนี่ย โทรศัพท์ข่อยเปียกก็เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอา เบิ่งแน่ล่ะ หมากไม้ข่อยมันสุกเต็มต้นแล้วพี่น้อง ข่อยกินบ่ทันนะ ข่อยกินบ่ทัน โอ้ย ฝนตกเปียกเปียกพี่น้องจ๋า สุกเต็มต้นแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า กินไม่ทันมันจ้ะ ฝนตกมาใส่มันบัด หนาวหนาวพี่น้อง ฝนตกเด้นี่ ฝนตก โอ้โห นี่ ฝักใหญ่ๆ พี่น้องจ๋า ใหญ่ๆ ลูกสวยมาก ลูกงาม ลูกงาม ว่าจะลองปั่นกินก็ไม่ได้มาเก็บ มัวแต่วุ่นวายอะไรกันนักหนาไม่รู้ <laughs> งาน โอ้โห อันนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ให้มันสุกเต็มอย่างนี้แหละ <laughs> พู้นน่ะ เหลืออยู่ตรงโน้นนะพี่น้อง โอ้ย ฝนตก ฝนตก บ๊ายบายพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย ฝนตก มาจ้ามา มาจ้ามา นี่ ดอกไม้สวยนะคะ ดอกไม้สวย สวยไหมคะ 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 อันนี้ อ้อ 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 จ้ะ อ้อ อ้อ